กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็กลับมาพ้อกับนุชน้อยนำโชคอีกแล้วเนาะค่ะคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ได้เดินทาง ไปติดตามเรื่องเล่าวความฝันของคุณยายเค้กค่ะ คุณยายเค้กนี่ฝันสองเรื่องค่ะท่านผู้ชมฝันสองมือซ้อนค่ะ คุณยายเค้กเพิ่นก็ให้แนวทางตัวเลขมาค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขของคุณยายเค้กที่ให้มาสิเป็นตัวใดนั้นเฮาก็ไปติดตาม รับชมรับฟังแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันของคุณยายเค้กพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะค่ะสวัสดีค่ะ คุณยายเค้กค่ะ
จ้าหวัดดีค่ะจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยายเค้กค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายเค้กเนาะค่ะเนาะคุณยายเค้กนี่ก็เป็นอีกบุคคลหนึ่งล่ะค่ะท่านผู้ชม ที่เพิ่นให้แนวทางตัวเลขแล้วก็แนวทางความฝันของเพิ่นนี่ก็แม่นบ่ค่อยคือกันค่ะท่านผู้ชม รอบนี้ก็ได้ยินข่าวมาว่าแม่เค้กนี่เพิ่นฝันแล้วค่ะท่านผู้ชม เรื่องราวของคุณยายเพิ่นสิฝันจั่งใดก็ให้เพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะคุณยายฝันว่าจั่งใดคะ
อ่า คุณยายก็ฝันเนาะมื้อนั้นก็ฝันว่าไปกับเด็กน้อย เด็กน้อยนั่น แต่ว่าบ่รู้ว่าเพศหญิงหรือผู้ชายรู้แต่ว่าเด็กน้อย
ยังน้อยอยู่บ่
แต่ว่ายังน้อยๆ
แต่ว่าห่อผ้าแพรจั่งซี้บ่ จั่งว่าบ่จัก
บ่มันเป็นตอนอีก ตอนนั้นตอนหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าก่อนก่อนคุณยายเค้กสิฝัน เห็นเด็กน้อยผู้ใหญ่คุณยายเค้กก็ฝันว่าเขาไปบ้าน ไปฝันเห็นญาติเพิ่นเสียนั่นนะ
ค่ะ
ญาติทั้งแม่เพิ่นเสียเพิ่นเสียเบิดซุคนแล้วล่ะ
ค่ะ
ว่าไปหาเพิ่นเพิ่นก็ปลุกกระต่อมกระต๊อบเพิ่นคือตอบยายนี่ล่ะนี่เป็นแบบนี้ล่ะกระต๊อบเพิ่นอยู่อยู่ในป่า
ค่ะ
ก็ได้ถามเพิ่นว่า เอ้าน้าสาวอันเรือนเจ้าหมู่บ้านเจ้า มันเป็นจั่งซี้เบิดซุหลังบ่ถามเพิ่นคือบ่มีบ้านหลาย ถามเพิ่นเพิ่นว่า มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะก็เป็นหมู่ยายเป็นจั่งซี้ล่ะเพิ่นว่า
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นเอาลูกน้อยมาให้ยายบัดนี้ อันญาติของผู้เพิ่นเสียนะ
ค่ะ
เพิ่นว่าเอาเอาไปแน่นี่ลูกเด็กน้อยนี่มึงเอาไปเลี้ยงแน่เพิ่นว่า ว่าแต่ว่าในความฝันมันน่ะว่าเด็กน้อยมันไข้ยายเอาแพตุ่มเอาเด็กน้อยนั่นจริงๆสี่ห้าเดือนนี่ล่ะ
ค่ะ
เอาแพห่อตุ่มว่าโอ้ยตายแล้ว อัน ลูกกูไข้แห้งล่ะ ว่าในความฝันน่ะนะว่า
ค่ะ
อืมบัดนี้ก็อุ้มมานั่นล่ะคืนคืนแรกคืนสองมาฝันต่ออีกบาดนี้
ค่ะ
คืนสองมาฝันต่อกับว่าไปก็เด็กน้อยอีกคืนที่สองนั่น
แม่นผู้เก่าบ่
เด็กน้อยบัดนี้สิซ้ำนี่ล่ะนี่ซ้ำมะหำนี่ล่ะเพิ่นแล่นำก้น
เป็นผู้ เป็นผู้ใหม่เนาะบัดเนาะ
เป็นผู้ใหม่บาดนี้
ค่ะ
เพิ่นก็แล่นำก้น <coughs> ได้ย่างก่อนเพิ่นก็แล่นำก้น เด็กน้อยนั่นเพิ่นแล่นนำก้น
ค่ะ
บาดนี้ไปนำกันก็ไปพ้อไปพ้อหลุมคนตายบาดนี้ไปพ้อหลุมคนตายบาดนี้ยายแล้วไป ไปเคลียร์เคลียร์ขวดเบิ่งจังซี่นะ
ค่ะ
ขวดหลุมคนตาย
ไปไปขวดหลุมน่ะ
แม่น
ค่ะ
ในความฝันน่ะว่าไปขวดหลุมคนตายน่ะไปพ้อเหรียญเก่าๆเหรียญบาทเก่าๆสมัยสร้างสามหัวนั่นนะสมัยเก่าๆเหรียญใหญ่ๆนะ
ค่ะ
นั่นก็ไปขวดขวดเบิ่งไปขวดเบิ่งเพิ่นเห็นเลขอันสี่หกอยู่ข้างๆเงินเหรียญนะ
ค่ะ
ข้างๆเงินเหรียญบาทนั่น
ค่ะ
เลขสี่หกงามงาม แต่ว่าบ่แดงดอกหาฮู้แต่ว่าเลขสี่หก
อยู่อยู่ข้างหลุม
บ่อยู่ในเหรียญบาท
อยู่ข้างเหรียญบาท
แม่น
ค่ะ
มันอยู่ข้างเหรียญบาทนั่น
เลขสี่หกอยู่
ก็เลยบาดนี้ก็เลยย้ายบาเนาะ
อยู่ทางข้างเหรียญบ่ค่ะอยู่ในเหรียญเลย
มันอยู่ในเหรียญเลย มันอยู่ข้างๆเหรียญบาทนั่นเลขอันสี่หกนั่น
อ๋อค่ะ
ค่ะ
มันอยู่ข้างเหรียญบาท บาดนี้ มาเสดิดขึ้นหูเมื่อเลขสี่หกกับเงินเหรียญบาทยังติดตามหมองกล่องอยู่ ว่า โอ้กูฝันเลขบ่ว่ะ
ตัวใหญ่บ่
ใหญ่
หันอยู่แจ
มันมันอยู่อัน
อยู่ขอกขอกลอกขอกเงินเนาะ
อยู่แจเหรียญเลย
ค่ะ อยู่แจเหรียญ
อืมสมมติว่าเงินเหรียญจังสีเนาะมันก็อยู่แจจังสีนะ
ค่ะ ค่ะ
คันแม่นยายแท่งยายก็ว่าสิแท่งคันแม่นเลขสามโตวมันก็สิศูนย์สี่หก
ศูนย์สี่หก
อืมเลขคันเลขแนวทางเลขสามโตวคันสองโตวเฮากะสี่หกหกสี่
ค่ะ ค่ะ
กะ
ขันสองตัวสี่หกหกสี่เนาะ
อืมคันสองโตวก็สิซื้อสี่หกหกสี่จังซี่นะ
ค่ะ
สามตัวนั่นศูนย์สี่หก
คันสามโตวนั่นยายก็สิแท่งศูนย์สี่หก
ค่ะ
กะ ให้เป็นแนวทางเนาะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่
บัด
ค่ะ
ค่ะบัดนี้ความฝันแรกเด้ค่ะ คุณยาย ความฝันที่ว่าได้ไป
เห็น
เห็นคนตายแล้วก็เขาเอาเด็กน้อยให้นี่ค่ะ
นั่นล่ะตัวนั้นกะ
ค่ะ ให้คุณยายแปลสิแปลจั่งใด
กะให้คุณยายเปน่ะบ่
ค่ะ เพราะว่าเด็กน้อยมันก็ยังน้อยอยู่เนาะ
ยังหน่อยอยู่
ค่ะ
เล็กหน่อย
บ้านนี้ บ้านนี้เด็กน้อยผู้หนึ่งบ้านนี้ผู้เอาให้นั่นก็บ่มีชีวิตแม่นบ่
ผู้เอาให้นั่นก็บ่มีชีวิต เพิ่นเสียล่ะ
เพิ่นเสียแล้วเนาะ
อาจจะเป็นหนึ่งศูนย์ฮึหรือจั่งไดนี่ล่ะ
ผู้เสียนั่นเป็นผู้เฒ่าคือผู้หนุ่ม
ผู้เสียน่ะเป็นผู้เฒ่าแม่ยิ่ง
มีหญิง
แม่ยิ่งเพิ่นเป็นแม่ยิ่ง
ค่ะ บ้านนี้เพิ่นเป็นแม่หญิงหรือว่าเป็นผู้เฒ่านี่
เพิ่นเป็นผู้เฒ่าแม่ยิ่งเพิ่นอยู่กับเพิ่นอยู่กับผัวเพิ่น
ถ้าให้คุณยายแปลคุณยายสิแปลเป็นตัวใด
ก็สิแปลกะ ก็สิเป็นศูนย์หนึ่งไปจั่งซี้ก็ได้ เพราะว่าเด็กน้อยเป็นหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ผู้ผู้เฒ่านั่นก็เสียไปแล้วก็สิว่าตีเป็นศูนย์หรือศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
ค่ะ
ผู้เฒ่า คือยายนี่ผู้ฝันนี่ก็เฒ่า
ค่ะหรือสิเอาเก้าเข้านำบ่ค่ะ
หรือสิเอา เก้าเก้าหนึ่งก็เป็นได้เด้เนาะ
เก้าหนึ่งศูนย์จั่งซี้บ่คะคุณยาย
เก้าหนึ่งศูนย์ไปจั่งซี้นะถ้าว่าสามโตนี่ก็สิเก้าหนึ่งศูนย์
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราแทงอันสองโตก็สิเป็นเก้าหนึ่งไปจั่งซี้นะ
ให้ให้หมุนเอาเนาะ
ให้หมุนเอานี่นะ
ค่ะ
บัดนี้คุณยายรู้อายุเพิ่นบ่ที่เพิ่นเอาเด็กน้อยให้
บ่รู้บ่รู้เพิ่นเสียนั่นยายก็บ่รู้ว่าเพิ่นเสียคือกันบ่รู้
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเลาได้จักปีนั่นนะ
หรือว่า
รู้แต่ว่าเป็นญาติทางแม่นะ
ค่ะ หรือว่าสิเป็นศูนย์หนึ่งเก้าจั่งซี้เนาะ
แม่นเราก็สิซื้อหมุนเอาจั่งซี้นะ
ค่ะ
นี่สิเป็นศูนย์หนึ่งเก้าคือสิเป็นเก้าหนึ่งศูนย์ไปจั่งซี้ก็ได้
ค่ะ
นี่สิเก้าหนึ่งก็ได้ มันมันก็แปลเป็นไป
ค่ะหม ค่ะสองตัวก็เก้าหนึ่งเนาะ
หลายๆเนาะ เออสองตัวนี่ก็สิเก้าหนึ่ง
ค่ะ
เพราะว่าอันยายก็เฒ่า
ค่ะ
ผู้ตายแล้วก็สูญเสียไปก็เฒ่า
บาน ค่ะ
เอาใส่รองเท้าเดินไป
มันก็สิเป็นเก้าหนึ่งเก้าศูนย์เนาะ
ใส่รองเท้าเดินไปเลยนะ
ค่ะ
ก็สิศูนย์ศูนย์เก้าหนึ่งก็เป็นได้
ค่ะศูนย์เก้าหนึ่งเนาะค่ะ
อืม มันก็ก็ก็สิให้แนวทางของหมู่พวกของเพื่อนนี่ฟังวิเบิ่ง
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ซื้อเบิ่ง
ก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
พิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
ศูนย์หนึ่งเก้า
พิจารณาเบิ่ง
อันแนว
เก้าหนึ่งศูนย์แล้วก็ศูนย์หกสี่ศูนย์สี่หกเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ค่ะ
ศูนย์
เรื่องราวความฝันของป้ามีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่
ค่ะก็ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่ให้ท่านผู้ชมเฮารับชมรับฟังทางบ้านเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ ยายเคค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นุชน้อยนำโชคกับสิพาท่านผู้ชมนี่มาเบิ่งแนวทางตัวเลขของคุณยายเค้กค่ะ เลขตีจากความฝันของคุณยายเค้กค่ะ คุณยายเค้กเพิ่นให้มา046 910 091 9110 46ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขของคุณยายเค้กงวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม โชคโชคหมานหมานลำลำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปัง กับแนวทางตัวเลขของคุณยายเคกันทุกคนค่ะ สุดท้ายนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอฝากช่อง นุชน้อยนำโชคไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยได้เฮ็ดคลิปดีๆได้ติดตามแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันมาฝากท่านผู้ชมอีกเนาะค่ะ ค่ะก็รอติดตามเบิ่งว่าคลิปหน้านุชน้อยนำโชคจะได้คลิปแนวทางตัวเลขของไผมาฝากท่านผู้ชมให้ได้รับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ